สวัสดี เอฟ ซี นะครับ นี่เรามาเจอกันคลิปต่อไป ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟแล้วนะครับ ร้านกาแฟแล้วนะครับ
เบิร์ดเอาอะไร น้ำแอปเปิ้ลก็มี blue lemon โซดามีหมดเลย
เบิร์ดเอา
คาคาราเมลหมดแล้ว
แม่นางฟ้าครับ
ร้านกาแฟนะครับ
ไอ้นี่ครับหอยทอด
นี่เดี๋ยวให้พี่เขากระโดดกัดคอเลย
หอยทอด
เดี๋ยวพี่ก็กระโดดกัดคอเลย
นี่น้ำหอมมันออกมาจากตรงไหนเนี่ย
ออกออกมาจากความรู้สึก
เอ้ย
แต่เอาเอากาแฟอะไรคะครับเอากาแฟอะไรกัน เอาอะไรกัน
ป้า
fresh milk นึ่งเนาะ
ทำเป็นดื้อโอ้โห
มี
ป้าเลย
ร้อน
เอาผมเอาชาไทยครับพี่
แม่
ชาไทยนะ
ชาไทย
ชาไทยนึ่งเอาอะไรเอาอะไรซันเอาอะไร
ไบร์ทกินอันนี้ดีกว่าเอาชาไว้กระปองดีกว่า
ชาแม่กำปองนึ่งชาไทยนึ่งของซันอะไร
ไม่เอาครับ เอาน้ำสตรอเบอรี่
ไม่เอาครับ
เป็นกา
ไม่เอา
สตรอเบอรี่ครับ
เอา
เหมาไข่ครับ
เอาเอา
ไม่ขาวไม่ขาว
เอาเหมือนหมอเกตกาแฟหมอ ขอปั่น
เขาเขียนไม่มีเมนูปั่น
ไม่มีเมนูปั่นอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะสวยมากเลย
แล้วแม่ไปไหน
รับน้ำแม่กำปอง
น้อง น้องนี่เอานี่ไปได้เลยก่อนขนมไปให้น้องเลยแม่น้อง
กุญแจเหรอพวงกุญแจที่ติดตู้เย็นนะ
อร่อยมากค่ะพี่หมอเกต
ที่ติดตู้เย็นเนี่ยแม่กำปอง คาราซาวคาราซาวสวยไหม
ไปนะครับ
เอาไหมเอานี้ไปแจกกันดีกว่าไหม เอฟ ซี
อะไร
โบจะนู่นขี่มาออก
ไม่ค่ะตอนนี้อร่อย
เป็นอะไร
พี่เอ๋สั่งได้เลยค่ะพี่เอ๋ขออนุญาตทางนี้นะน้องใครกินกินอะไรสั่งเลยนะจุดเด่นของที่นี่ดูค่ะทำหรือว่ายืนอยู่ตั้ง
สวยนะแถวนี้
ห้าสิบบาทหมอปลาบอกว่าถ้าอยู่จะปล่อยผมเมื่อไหร่คือตอนอยู่กับพี่เท่านั้น ถ้าไม่อยู่กับพี่อย่าปล่อยผม สรุปว่าวันนี้แหกกฎนะคะ แล้วหมอปลาก็บอกว่าถ้าฉันเห็นแกปล่อยผมตอนไม่ได้อยู่กับฉัน
ไปครับ นี่ไปกับพี่เอโจ๊กนะครับ
บอกหมอปลาดิฉันขออยู่ที่บ้านดิฉันไม่กลับไปแล้วค่ะ
บอกว่าวันนี้เค้กสวยมากเลย
ธรรมดาน้องสะใภ้
ไปหาผู้ร่วมกระบวนการ
มันมันเออนุชเออมาดามนุชใช่ไหมคะมาดามนุชเขาประมาณว่าเขาบอกว่า
นี่ครับพี่เอครับ
แบบอันนี้นี่
พี่เอ
เขาแบบเปิดเล่นช่อง
ส่วนพี่ตองเราก็นั่งเล่นอยู่นะครับ
บอกว่านี่สร้อยเอว
ข้างพี่เอกของเรา
แล้วนี่ไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคะ เจ็ดบาทแต่ว่าแกเป็นคนใส่ตะกรุดด้วยนะ สร้อยเอวเขาเรียกสร้อยเอว
มีเบิร์ดนะครับเบิร์ดของเรา
พอแล้วไหมพอแล้วไหมเดี๋ยวผัวจะด่า
เต้าเบิร์ดนะครับเต้าเบิร์ด
พูดเรื่องผัวจะด่า
นานๆทีนึงพี่ๆจะได้เห็นนะคะ สวยมาก
ไม่นะตอน จริงค่ะ ใครกินอะไรสั่งได้เลยเอกคุง คุณต๋อง
พี่แหลมอยากกินนมอ่ะ
คุณจะกินอะไรนะคะคุณเบิร์ต
นี่ครับ
คุณไปสั่งน้องเขาเลย
นั่นมันนมแกลลอนนึงเลย
ไม่กิน
ใครกินอะไรสั่งพี่เอสั่งเลยนะคะสั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาตามดูคุณหมอน้ำฟ้านะครับ
พี่เจ๊กสั่งเบิร์ต น้องนัทนะ เอกคุง
เรามาตามดู
เดี๋ยวไปเอาเอกคุงมาว่าเขาจะสั่งอะไรของที่นี่ว่าเขาภาษาอังกฤษเขา
นี่ปายาย่ามาแล้วครับปายาย่า
บวกเยอะมากค่ะ
เมื่อไหร่จะขายออก
สวัสดีสาวทุกคนของน้องสวยไหม
ปายาย่านะครับปายาย่ามาแล้ว
เออแนะนำชื่ออะไรคะบอกเขา
ก็มีพี่เอโจ๊กแล้วก็พี่วันนะครับ
ไอติม
เมื่อกี้ทุกทีคุณชื่อเอกชัยแต่วันนี้คุณมาชื่อเอกคุง
ไม่รู้
เออเออแล้ว
ถือไม้ไว้ถือไม้ไว้
แล้วยังไงต่อ
เอกคง อันนี้มาแล้วนะครับ
อืม
พี่เอของเรา
แล้ว อืม อืม
อันนี้ก็พี่เปียกนะครับ
แนะนำเขาแนะนำเขา เขาจะขี้อายบอกผมชื่ออะไรมาจากที่ไหนแนะนำตัว
คือตอนที่ณเดชน์เขามอง
ณเดชน์
นี่ที่ยืนกันอยู่นี่คือร้านกาแฟนะครับ
น้าของเดชนะไม่ใช่ว่าชื่อณเดชน์
เป็นร้านกาแฟที่ภาคเหนือที่หนึ่งนะครับ ทิวทัศน์สวยมาก ทิวทัศน์สวยมากครับ ข้างล่างก็จะมีบ้าน สวยนะครับไม่มีคนนั่ง
ใครใครใคร มานี่ก่อน
คนนั่งนะครับ
นี่มีคนโทรมาหาคุณอะ ฮัลโหล ค่ะ
นี่
ทำไมพี่มืดจังเลย ใคร หมอปลาไง
อ๋อปลาครับ
สวัสดีหมอปลาพ่อสวัสดีหมอปลายัง อืม ไม่ได้เอา
แม่ผมนี่แม่ปลากับแม่ผมรู้จักครับผมว่าอันนี้ว่า
หมอปลาถามว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ว่า ลิปสติก
พี่พูดเลยพี่พูดเลย
เขาใคร ผมหลานเขย
มึงเขาถามว่ามึงเป็นใครอะ
อันนี้ว่าเขาแบบถ่ายคอสเพลย์ไว้ไงก็เลยว่า
พี่ทำไมมันมืดเดี๋ยวพี่อยู่ไหนเนี่ย
จะเลย
เอาวันนี้คุณกินอะไรคุณสั่งเลยคุณเอกคุง
ฮะ โอเคครับพี่คุยกับเอกคุงเอกคุง เอาเร็ว เขาถามมึงเป็นใคร
หลายตังค์แล้ว
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวกระดาษมึงเป็นใคร
ไม่อร่อย
พี่ชายผมสามีครับ
มาชาเขียวนะเนี่ยมากระชาเขียวเลยแก้ว ไม่อร่อย
ผม
พี่โน้ตเอาดาวกูดีกว่า
ผม รู้จักคุณ ไม่รู้ แล้วบอกผม
ไม่รู้ว่าสั่งแล้วลองลองดูเมนูดิว่าอะไรไม่รู้
มึงยืนใกล้เมียกูได้ไง
ผมแฟนจาระบี
เอาละเขาบอกว่ายืนใกล้เมียกูได้ไงเอาเดี๋ยวเออ
ใกล้พี่ลูกเคยหมอปลาจะมีไอเดียอยู่
แฟน
จะมีเขาก็โดนรถชนตายเลย
เดี๋ยวยังไม่
ครับวันนี้คุณหมอฟ้านะครับคุณหมอฟ้า
เขาบอกว่ามึงอยู่ใกล้เมียกูได้ไงอ่ะเอาหมอปลาถาม กลัวมันกลัวเอาแล้ว
กลัวเขาตายกลัวเออ
พี่เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็น
ไม่ก็
อ่ะอ่ะถามพี่ถามมาเลยพี่
ครับ
อ่ะหมอปลา
เมื่อกี้ผมสั่งชาไทย
เขาถามว่าอ่ะเขาถามว่าอะไรนะ
มาเที่ยวแบบ มาคาราวานก็มาถึงมาตักเอ่อดูเลตก็เลยดูเลตนวดก็เลยตัก
หมอปลาถามว่ามึงเป็นใครหมอปลาถามนี่อ่ะตอบ
เป็นแฟนจาระบีครับ
เป็นแฟนจาระบีพี่
ผมไม่ได้ครับขอโทษครับอันนี้ดีกันนะดีกันอีกดีกันให้ดูดีกัน
ดีกัน ดีกันมาเร็ว อ่ะดีกันให้พ่อตาดู
ดีครับผมว่าแค่โอ้โหไปว่า
เออ
เอาเลยครับวันนี้ขอลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
อืม
เจอกันคลิปหน้าครับ
เออ
ป้าหมอปลา